สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะเจอกันเป็นประจำทุกวันพุธนะ6 โมงเย็นเรามีนัดกันกับคอนเทนต์ปวดสมองอันนี้นั่นเองนะจ๊ะเล่าเท่าที่จำได้ EP ที่ 90 แล้วเวะเฮ้ย เล่าเท่าที่จำได้สนับสนุนโดย Line @SA Game Plus สนุกไปกับเกมชั้นนำที่ @SA Game Plus เอาก็ขอบพระคุณไว้ด้วยนะจ๊ะสำหรับทุกคนที่ชมแล้วก็แชร์กันออกไปกับคอนเทนต์นี้แล้วก็แฮชแท็กยอดฮิตด้วยเล่าเท่าที่จำได้จากช่องเจ๊ดำนั่นเองก็ฝากไว้ด้วยนะเรื่องไหนจำได้เล่าให้ฟังเรื่องไหนจำไม่ได้ขออนุญาตข้ามแล้วก็เล่าไปแล้วทั้งหมด 89 EP เนี่ยบางคนเนี่ยต้องบอกตรงนี้เลยว่ากวนตีนนะเล่าไปในคลิปก่อนล่าสุดเนี่ย Arsenal XI คอมเมนต์มาเพียบเลยเจ๊อยากได้ Arsenal XI และบางคนไม่รู้ด้วยไม่ดูคลิปก่อนด้วยจริงๆเลยยืนหน้าตีจะตีกันให้คนพวกนี้นะเอาตามนี้ก็แล้วกันนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามมันได้ในทุกช่องทางเลยนะจ๊ะแฟนเพจเจ๊ดำนะ YouTube TikTok IG Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยก็แล้วกันแล้วก็กด follow ได้ตามสะดวกเลยเนาะเอาวันนี้ไปเริ่มกันเลยก็แล้วกันนะจ๊ะคำถามแรกนะก้องกฤษ KK เจ๊ดำครับขอทีมยอดแย่ของเรอัลมาดริดแบบ XI หน่อยครับโอ้โหช่วงหลังนี้ชอบกันเหลือเกินนะหลังจากที่จัดยอดแย่แมนยูไนเต็ดไปยอดแย่ลิเวอร์พูลไปนี่มายอดแย่มาดริดกันหน่อยกันแล้วกันนะเอาอันนี้ย้ำตรงนี้นะเป็นทีมในความคิดเจ๊ดำนะเพราะฉะนั้นอาจจะตรงใจไม่ตรงใจว่ากันไปอยากจัดก็คอมเมนต์เข้ามากันแล้วกันนะจ๊ะ 4-3-3 นะผู้รักษาประตูเจ๊ดำขออนุญาตเลือกเป็นเดียโก้โลเปสกันแล้วกันนะนายด่านชาวสเปนซึ่งครั้งหนึ่งเคยขึ้นมาเป็นตัวแทนของอิเกกาซิยาสในยุคที่โชเซ่มูรินโญ่เขามีปัญหากับกาซิยาสอะไรแบบนี้เนาะหลังจากนั้นก็ขึ้นมาเป็นมือหนึ่งบ้างอะไรบ้างก็วนๆไปแต่ว่าด้วยบารมีด้วยเขาเรียกอะไรออร่าหรือแม้แต่ฝีไม้ลายมือเจ๊ดำมองว่าเดียโก้โลเปสก็ยังดูธรรมดาเกินไปซึ่งเลือกมาเป็นประตูทีมยอดแย่ของเจ๊ก็แล้วกันเนาะในนามมาดริดเนาะเอาแนวรับ4คนแบ็คขวานี่เลยดานิโลเลยปัจจุบันนี่อยู่กับยูเวนตุสนะก็เคยเล่นอยู่กับมาดริดอยู่พักหนึ่งแล้วก็ไม่ได้โดดเด่นมาดริดเองเนี่ยก็มีดานี่กาบาคาวแต่ก็มีการบาดเจ็บก็ต้องใช้นี่แหละอีดานิโลเนี่ยลงไปเล่นสลับกันกับพวกนาโชกับพวกอะไรพวกนี้เนาะแต่ก็ไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงแล้วก็ไม่สามารถโดดเด่นได้กับสีเสื้อของมาดริดนะแบ็คซ้ายเจ๊ดำขอเป็นกาเบรียลอิบาไนเซ่กันแล้วกันนะอดีตกองหลังทีมชาติอาร์เจนตินาที่เคยอยู่กับแมนยูไนเต็ดครั้งหนึ่งเกือบจะย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลแล้วโอ้ดีเซอร์เล็กฟูซันนี่ปัดดิวทันแล้วก็ส่งไอ้หมอเนี่ยไปอยู่กับมาดริดนี่แหละแล้วก็ชีวิตเขาที่มาดริดมันก็ไม่ได้เหมือนที่เขาต้องการนะเนาะก็อย่างว่าเนาะก็ไม่ได้เป็นนักเตะที่ฝีเท้าโดดเด่นมีได้ความทุ่มเทพอไปอยู่กับลีกสเปนมันก็มีจังหวะเหวอจังหวะอะไรได้เห็นอยู่บ่อยๆนะสำหรับไอเซ่นะคู่เซนเตอร์แบ็กหนึ่งคนที่ต้องติดแน่นอนกองหลังทีมชาติอังกฤษอดีตดาวรุ่ง ชุดกระฉูดแตกของลีดส์ยูไนเต็ดอย่างโจนาธานประตูไม้เฮ้โจนาธานวูดเกตนั่นเองนะจ๊ะซึ่งโอ้โหประเดิมสนามด้วยใบแดงทำเข้าประตูตัวเองอะไรมันจะมีอะไรซวยกว่านี้ไหมและชีวิตของเขาที่เรอัลมาดริดก็ไม่ได้สวยงามเลยเป็นตัวสำรองซะเยอะมีการบาดเจ็บรบกวนด้วยเพราะนั้นก็นี่แหละน่าจะเป็นหนึ่งในเซนเตอร์แบ็กที่ยอดแย่นะอีกหนึ่งคนจับคู่กันไปนี่เป็นถึงดีกรีระดับกองหลังทีมชาติเยอรมันนะแต่มีการบาดเจ็บรบกวนตลอดอาชีพค้าแข้งกับมาดริดเลยนั่นคือคริสตอฟเมทเซลเดอร์นั่นเองเจ๊ดำชอบเขานะแต่ว่านะมันควรจะเก่งกว่านี้นะในสีเสื้อมาดริดนะแต่ดันเจ็บบ่อยเนาะขยับมาดูที่แผงมิดฟิลด์กันบ้างกันละกันตัวรับเจ๊ดำเลือกคนนี้เลยคนเดียวตลอดกาลเลยโทมัสกราเวอร์เซนนั่นเองโอ้โหไม่รู้มาดริดมันซื้อผิดซื้อถูกก็ไม่รู้ไปดึงกองกลางทีมชาติเดนมาร์กพันดุรายนี้เข้ามาแล้วก็ไม่ work เลยมีปัญหากับการปรับตัวรวมไปถึงในสนามซ้อมเนี่ยเคยชกกับเพื่อนร่วมทีมด้วยเพราะว่าไปซ้อมหนักเล่นหนักเกินเหตุในลีกสเปนเขาก็ไม่โอเคนะเพราะเจ้าตัวเนี่ยย้ายจากเอเวอร์ตันไปอยู่กับมาดริดนั่นเองนะอ้าวอีกคนนึงนะเอาเป็นรอยสตันเดรนเท่กันแล้วกันอดีตกองกลางที่เขาบอกว่าเป็น new เอ็ดการ์ดาวิดเหมือนอย่างเดียวคือทรงผมที่เหลือนี่คือเละตุ้มเป๊ะตาละเละตุ้มเป๊ะ เอาบวกไปอีกหนึ่งคนกองกลางคนนี้ก็แล้วกันตัวยืมจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดชูเลียงโฟแบร์ซึ่งกูงงเหมือนกันไปเล่นให้มาดริดได้ไงวะวันที่เปิดตัวกับอัลเฟรโดดิสเตฟานโนอ่ะดิสเตฟานโนก็งงมึงเป็นใครเนี่ยมาอยู่ทีมกูได้ยังไงจากเวสต์แฮมอะไรเงี้ยและเจ้าตัวก็แทบไม่ได้เล่นให้กับมาดริดเลยเป็นสำรองอยู่บ่อยครั้งแล้วมันมีช็อตสำคัญที่โดนจับภาพได้ว่านั่งหลับอยู่ที่มานั่งสำรองอะไรแบบนี้ก็เป็นเรื่องที่ตลกเหมือนกันนะเรื่องนี้นะไปที่3กองหน้ากันแล้วกันคนแรกเจ๊ดำเลือกเป็นนิโคลัสอาเนลกากันแล้วกันคนที่โอ้โหดิ้นรนจะต้องย้ายออกให้ได้นะตอนนั้นเนี่ยจากอาร์เซนอลก็จะต้องไปมาดริดให้ได้คือแบบโอ้โหแบบใฝ่ฝันทีมในฝันสุดท้ายก็ไม่เกิดนะก็คือไปดับที่มาดริดก่อนจะมาแจ้งเกิดอีกครั้งตอนที่กลับมาเล่นกับเปเชอะไรก็ว่ากันไปนะอันโตโนคาสซาโนกองหน้าหน้าปรุทีมชาติอิตาลีซึ่งเป็น golden boy อิตาลีเขานะก็มีครั้งหนึ่งเคยมาตกระกำลำบากที่มาดริดเช่นเดียวกันนะอีกหนึ่งคนนี่เซ็นฟรีมาจากคู่แข่งตลอดกาลอย่างบาร์เซโลนาเลยฮาเวียร์ซาวิโอลาเซ็นฟรีก็จริงความคาดหวังไม่สูงก็จริงแต่เขาควรจะทำได้ดีกว่านี้นะในสีเสื้อมาดริดนะก็น่าจะประมาณนี้นะส่วนโค้ชก็ไม่มีใครเกินคนนี้เลยคาร์ลอสเคอรอชอดีตผู้ช่วยของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่บินเดี่ยวไปคุมมาดริดแล้วก็ล้มไม่เป็นท่านะจ๊ะเอานั่นก็คือเรอัลมาดริดยอดแย่ XI ในความคิดเจ๊ดำนะใครอยากจัดก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันทีมฉันก็ประมาณนี้แหละเนาะคอปเตอร์เจ๊ดำครับขอดีลเด็ดๆในช่วงเดือนมกราคมหรือว่าตลาดหน้าหนาวในพรีเมียร์ลีกความทรงจำของเจ๊ดำหน่อยครับโอ้โหคือตลาดหน้าหนาวเนี่ยถ้านึกตอนนี้ออกนะคนแรกเลยนะเวอร์จิลฟานไดเสือกไปนึกทีมอภิมหมามหามน้ำหนักจักรวาลในการโพนี่ไม่รู้จักสุรานรู้จักรวาลที่ทำให้การที่เป็นดับเบิลแชมป์ไปแล้วเอฟเอคัพแล้วก็ลีกครับตอนนี้ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วลุ้นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับเรอัลมาดริดสิ้นเดือนนี้เกิดได้สิ่งที่แพ้แมนยูเจจอกตายองค์ตาย ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะย้ายจากเซาท์แฮมป์ตันตอนนั้นไปอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยค่าตัวเป็นสถิติโลก75ล้านปอนด์คนด่ากันอุบเลยบนว่าลิเวอร์พูลไปทุ่มเทด้วยนะสุดท้ายทุกวันนี้เป็นไงกลายเป็นของถูกไปเลยเมื่อเทียบกับอีกหนึ่งคนที่ค่าตัว80ล้านปอนด์อย่างแฮร์รี่ มาควายนั่นเองนะจ๊ะก็นึกถึงคนนี้คนแรกแล้วก็ต้องย้อนกลับไปในยุคของแมนยูไนเต็ดก็มี2คนนะที่ย้ายมาในตลาดเดียวกันเลยก็คือปาทริสเอฟราแล้วก็เนมันยาวิดิชในยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันช่วงกลางปี 2000 นะก็ย้ายมาในตลาดมกราคมแล้วก็ปรับตัวอยู่6เดือนนะ6เดือนนั้นนะไม่ดีแต่หลังจากปรับตัวได้ก็กลายเป็นตำนานยูไนเต็ดอย่างที่เห็นนะเนาะพอลสโคหลายคนงงเฮ้ยย้ายตอนไหนไปเซ็นสัญญากลับมาเล่นอีกครั้งในตลาดหน้าหนาวปี 2011-2012 จะจำแม่นเลยเพราะแขวนสตั๊ดไปปี 2011 ถูกไหมแล้วก็พักไปประมาณ6เดือนอ่ะเป็นสตาฟโค้ชของเซอร์อเล็กแล้วกองกลางในทีมก็เจ็บเยอะเซอร์อเล็กบอกอย่างงี้มาลงทะเบียนให้หน่อยเว้ยสโคเฮ้ยมกราก็เลยลงทะเบียนเป็นนักเตะใหม่ของยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะสำหรับพอลสโคนะบรูโน่เดอะยัวแฟร์นันส์ ตลาดหน้าหนาวปี 2020 เป็นไงโอ้โหโดดเด่นเลือกเกินนะช่วงหลังก็ drop ไปบ้างแต่ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาไปเรียบร้อยแล้วนะในมุมเจ๊ดำนะถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้ไม่ชัวร์นะแต่คิดว่าน่าจะใช่คือปีแอร์เมริกโอบาเมยองกับอาร์เซนอลที่อาร์เซนเวนเกอร์ดึงมาก็น่าจะตลาดหน้าหนาวนี่แหละนะก็คุ้มอยู่นะ ฟิลิเป้คูตินโยอันนี้ตลาดหน้าหนาวจากอินเตอร์มิลานตอนนั้นมาอยู่กับลิเวอร์พูลตอนนั้นค่าตัวแค่จะ8ล้านปอนด์หรือไงถูกมากเลยและขายให้บาร์ซ่าได้140กว่าล้านนะคิดดูสิหลุยส์ซัวเรสเดอะชอ เข้ามาแทนที่ของเฟร์นันโดตอเรสตอนนั้นตอเรสย้ายไปอยู่เชลซีลิเวอร์พูลก็ไปซื้อหลุยส์ซัวเรสจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมและอีกคนก็คือน่าจะเป็นยอดแย่ตลอดกาลเหมือนกันนะแอนดี้แคโรนั่นเองนะอ่ะน่าจะประมาณนี้นะสำหรับดีลตลาดหน้าหนาวเจ๊ดำก็จำได้เฉพาะทีมใหญ่ๆทีมเล็กก็ขออภัยด้วยนะจำไม่ได้ว่าจำได้ประมาณนี้นะใครนึกใครออกนะตลาดหน้าหนาวที่เด่นๆก็คอมเมนต์มาบอกนะจ๊ะ PJ นภัสเจ๊ดำครับขอ XI ทีมบาสเกตบอลในดวงใจของเจ๊ดำตลอดกาลหน่อยครับคืองี้ PJ นภัส XI เนี่ยมันคือ 11 เพราะนั้นถ้าขอ 11 ตัวเลยนี่มันจะเล่นยังไงว่าบาสเกตบอลไม่เล่น 5 คนงั้นเอา best 5 ก็แล้วกันbest 5 of all time ในความคิดเจ๊ดำนะเอา NBA แล้วกันเพราะดู NBA เนาะบาส FBI ก็ไม่เคยดูมาก่อนนะนี่คนละอย่างกันอ้าวเซนเตอร์เจ๊ดำขอเลือกเป็นชาคิลโอนิลแล้วกันโอ้โหบิ๊กแชคชอบตั้งแต่สมัยเล่นอยู่กับออร์แลนโดเมจิกแล้วก็มาประสบความสำเร็จกับ LA Lakers นั่นเองนะส่วน forward 2 คนเจ๊ดำขอเลือกเป็น KD แล้วกันเควินดูแรนท์ที่โอ้โหครั้งหนึ่งนี่โดดเด่นเหลือเกินกับโอคลาโฮมาเนาะแล้วก็มาอยู่กับ Golden State Warriors ปัจจุบันก็อยู่กับ Brooklyn Nets ก็ถือว่าเก่งมากไม่รู้สิเจ๊ดำชอบเขานะแม่นด้วยเล่นได้แบบหลากหลายด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือทักษะหรือว่าช็อตมหัศจรรย์เยอะด้วยนะอีกหนึ่งคนก็ต้องคนนี้แหละเลบรอนเจมส์นั่นเองนะจ๊ะโอ้โหกับคลีฟแลนด์กับไมอามี่ฮีทนะกับคลีฟแลนด์อีกรอบหนึ่งแล้วรู้สึกปัจจุบันน่าจะอยู่กับ LA Lakers ใช่ไหมก็เป็นตำนานจริงๆนะเป็นแบบ GOAT ของ NBA หนึ่งคนเลยนะ GOAT นี่ย่อมาจาก Greatest of all time นะจ๊ะทีนี้มาที่การ์ดกันบ้างการ์ดเจ๊ดำก็ในยุคก่อนมันต้องคนนี้แหละไมเคิลจอร์แดนอะไม่รู้จะเลือกใครแล้วมันเก่งที่สุดแล้วตั้งแต่ดูบาสเกตบอลมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยอายุ 26 เนี่ยนะก็ไม่เห็นใครเก่งกว่าไมเคิลจอร์แดนในมุมเจ๊ดำนะอีกคนนึงยุคปัจจุบันเลยโอ้โห 3 แต้มทุกระยะได้หมดสเตฟเฟนเคอรีหรือว่าเชฟเคอรีนั่นเองชอบมากเป็นคนที่เจ๊ดำชอบมากในบาสเกตบอลยุคหลังนะคือหลายคนจะมองเฮ้ยมึงเล่นแต่วงนอกชูต3แต้มนู่นนั่นเหมือนโกงเขามึงลองไปชูตอย่างเขาจริงมันได้หรือเปล่ามันต้องซ้อมหนักมากนะนอกจากพรสวรรค์แล้วต้องมีพรแสวงด้วยสำหรับเชฟเคอรีนะช่วงหลังก็พัฒนาเรื่องของการเล่นวงในมากขึ้นนะทีนี้สำรองก็แล้วกันสำรองนี่จัดได้ชุดหนึ่งเลยเซนเตอร์เจ๊ดำเลือกคาร์มาโลน Mailman ของยูทาห์แจ๊สในยุค 90 นะคนนี้ก็ชอบมากนะมาถึง forward เจ๊ดำก็ต้องเลือกเขานะยิงอยากเขาใส่ไว้ในชุดตัวจริงด้วยแต่ว่าเอามาไว้ตรงนี้ก็แล้วสำหรับทีมดันแคนนะก็เล่นได้หมดเลยนะทั้งเซนเตอร์ก็ได้เล่น forward ก็ได้เนาะอีกคนนึงโคบี้ไบรอันผู้ล่วงลับนี่ต้องอยู่แน่นอนแต่ว่าขออนุญาตมาเป็นตัวสำรองเนาะอัลเลนไอเวอร์สัน นี่ก็เป็นการ์ดตัวพลิ้วเลยนะก็ลีลาลวดลายนี่ยอดเยี่ยมมากอีกคนขอเลือกการ์ดแบบธรรมดาทั่วไปแต่ว่าจ่ายบอลดีชูต3แต้มได้ field goal แม่นจุดโทษดีจอห์นสต็อกตันเอามาคู่กับคามาโลนะก็แล้วกันเนาะส่วนโค้ชต้องคนนี้คนเดียวเลยฟิลแจ็กสันตึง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 บ้าเลยไงนั่นไมเคิลแจ็กสัน ฟิลแจ็กสันนั่นเองนะจ๊ะอ่ะประมาณนี้นะเรื่องราวของนักบาส NBA ที่ดำชื่นชอบเอาเป็น best 5 of all time แบบนี้แล้วก็ตัวสำรองรวมถึงโค้ชด้วยเนาะอ่ะจัดมาจัดมาพวกแกมีใครบ้างจัดมาในทีมฉันสุภชัย TK 2001 เจ๊ดำครับขอดีลยอดเยี่ยมและยอดแย่ของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เอาอย่างละ3คนโอ้ถ้าซีซั่นนี้เอาเริ่มที่ยอดแย่ก่อนแล้วคนแรกนี่ต้องปิ๊งป่องเลยแจ็คกรีลิช100ล้านปอนด์จากแอสตันวิลล่าไปอยู่กับแมนซิตี้ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นผลงานก็โอเคแต่ด้วยค่าตัวกับด้วยความคาดหวังในมุมเจ๊ดำนะตอนนั้นแมนยูเต็ดก็แย่งกับซิตี้สุดท้ายซิตี้ได้ไปเจ๊ดำว่าเขาเล่นไม่เข้ากับซิตี้บอลซิตี้คือการให้บอล passing และ move ก็คือเคลื่อนที่แต่แจ็คกรีลิชบอลมาอยู่ที่เขามันจะเสียจังหวะมันจะต้องดึงจะต้องเลี้ยงจะต้องอะไรมันก็ทำให้บอลซิตี้ก็ดู drop ไปในบางเกมอะไรเงี้ยนะก็นะแต่ก็ยังมีโอกาสอยู่มันเพิ่งปีแรกเนาะก็เลือกถามมาปีนี้เนาะก็เลือกแจ็คกรีลิชนี่แหละจากค่าตัวเป็นหลักเลยนะโรเมลูลูกากูบิ๊กตู้ก็แล้วกันโอ้โหช่วงแรกนี่ตื่นตาตื่นใจมากพอถูกกองหลังจับทางได้แล้วก็มีปัญหาเรื่องการให้สัมภาษณ์ว่าอยากจะกลับไปอินเตอร์ยังรักอินเตอร์เหมือนเดิมย้ายมาเชลซีไม่มีความสุขก็เลยทำให้ฟอร์มตกไปแล้วจนปัจจุบันนี้ก็หาฟอร์มเก่งไม่เจอเลยทั้งที่เป็นดาวซัลโวของเกาโชเซเรียมาจากอินเตอร์มิลานด้วยเนาะค่าตัวก็ตั้ง 97.5 ล้านปอนด์นะอีกหนึ่งคนอันนี้แบบไม่ลำเอียงเลยเจ๊ดำชอบเขามากแต่ด้วยความคาดหวังด้วยฝีเท้าด้วยอายุทุกอย่างมันไม่เป็นตามที่คิดเลยว่ะเจดอนซานโชนะ73ล้านปอนด์จากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอเคละระบบการเล่นวิธีการเล่นของแมนยูไนเต็ดมันทำให้ซานโชฟอร์มไม่ดีก็จริงแต่ตัวเขาเองก็น่าจะทำได้ดีกว่านี้ในมุมเจ๊ดำนะรอดูฤดูกาลหน้าแล้วกันฤดูกาลนี้ปีกซ้ายกันแล้วปีกขวากันแล้วเปลี่ยนแล้วนู่นนี่นั่นก็ดีสลับแย่แต่จะแย่มากกว่าดีเนาะอ้าวมาดูยอดเยี่ยมกันบ้างยอดเยี่ยมคนแรกเลยต้องนี่เลยปีกพลังใบเลยโอ้โหเจ้าของน้ำท่อมนะก่อนลงต้องกระดก หยอกหยอกหลุยดีอาร์สนั่นเองของหงแดงลิเวอร์พูลนะจ๊ะโอ้โหค่าตัวจากปอร์โต้มาเจ๊ดำน่าจะจำไม่ผิดจะ 35-40 ล้านปอนด์แต่แถวเนี้ยคุ้มค่าคุ้มราคาไปเรียบร้อยแล้วนะแค่ 6 เดือนตรงนี้นะคริสเตียนเอริกเซนตัวฟรีจากอินเตอร์มิลานที่เขามีปัญหาเรื่องโรคหัวใจก็ต้องยกเลิกสัญญาไปแล้วก็ว่างงานอยู่และเบรนท์ฟอร์ดก็ดึงมาช่วงมกราแล้วก็ช่วยเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยอยู่กลางตารางของพรีเมียร์ลีกได้คิดดูสิเอาอีกหนึ่งคนนะเอาเป็นพี่โน่แล้วกันบรูโน่กิมาเรสนั่นเองนะจ๊ะกองกลางทีมชาติบราซิลนะจากลียงมาอยู่กับนิวคาสเซิลแล้วก็ทำให้นิวคาสเซิลรอดตกชั้นแบบสบายบือสะดือโบเลยนะอ้าวอันนี้ก็นับเฉพาะดีลที่แบบซื้อกันขาดเลยซื้อถาวรอะไรเงี้ยแล้วก็นี่ในมุมเจ๊ดำพวกแกช่วยกันจัดมาสิยอดเยี่ยมกับยอดแย่อย่างละ3คนพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้กับตลาดนักเตะนะพัชรพงษ์จุมชนะเจ๊ดำครับขอ5ประตูครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกยิงและเจ๊ดำประทับใจมีด้วยเหรอวะทีมรักโดนยิงแล้วประทับใจอ่ะถามมาก็ตอบให้มันก็จะเป็นพวกประตูที่สวยๆและจำไม่ลืมแล้วก็มันก็จะส่งผลต่อทีมของเจด้วยอะไรเงี้ยนะลูกแรกนะลูกนี้เลยร็อบบี้ฟาวเลอร์ยิงด้วยเท้าซ้ายกล้องพังจำได้ไหมถ้ายุค 90 เนี่ยนะลิเวอร์พูลใส่ชุดขาวเขียวอะคาร์ลสเบิร์กอะยิงเสาแรกใส่ปีเตอร์ชไมเคิลกล้องพังเลยเกมเดียวกับที่เอริกคันโตนากลับมาจากโทษแบนที่กระโดดถีบแฟนบอลนั่นแหละเกมนั้นที่โอลด์แทร็ฟฟอร์ดนะฟิลิปอัลแบร์กองหลังทีมชาติเบลเยียมของนิวคาสเซิลชิปใส่ปีเตอร์ชไมเคิลโคตรสวยลูกนี้แล้วเกมนั้นถ้าจำไม่ผิดนิวคาสเซิลถล่มยูไนเต็ดไป 5-0 นะเฟร์นันโดตอเรสแล้วกันเผาเนมันยาวิดิชให้กระเสือกกระสนเลยแล้วก็หลุดไปยิงผ่านเอ็ดวินฟานเดอร์ซานะก็เป็นที่มาว่าวิดิชเจอตอเรสพังทุกทีนะลูกยิงฟรีคิกของมาริโอบาสเลอร์แล้วกันใน UCL นะชิงปี 99 ก็ถือว่าเป็นประตูที่นำอยู่ 90 นาทีเต็มๆเลยนะก่อนจะไปโดนเท็ดดี้เชอร์แฮมตีเสมอนาที 90+1 แล้วก็โดนโอเลกุน่าโซชายประตูชัย 90+3 ที่ค้ำนูนั่นเองยูไนเต็ดคว้าเทรเบิลแชมป์ปี 99 ก็นี่แหละประตูของบาสเลอร์นี่แหละกระตุกหนวดผี อีกลูกหนึ่งก็นี่แหละนัดชิง UCL ปี 08 กันแล้วกันแฟรงค์แลมพาร์ดยิงตีเสมอลูกโหม่งของคริสเตียโนโรนัลโดนะ 1-1 แล้วก็ต่อเวลายืดยาวไปยิงจุดโทษยูไนเต็ดก็เอาชนะเชลซีคว้าดับเบิลแชมป์ปีนั้นได้เนาะอ้าวเลือกมา 5 ลูกนี้แล้วกันมีใครที่ประทับใจหรือว่าจำไม่ลืมลูกไหนบ้างที่ยูไนเต็ดโดนยิงก็คอมเมนต์มาบอกกันแลกเปลี่ยนกันกับเพื่อนๆเนาะวงสะทรเมฆเสือเจ๊ดำครับขอบาเยิร์นมิวนิก XI หน่อยครับอันนี้แบบทีมดีๆนะทีมในดวงใจไม่ใช่ยอดแย่นะโอเคจัดไป 4-3-3 กับพี่เสือกันแล้วกันนะจ๊ะโอ้โหจัดยากเหมือนกันนะตัวดีเยอะมากเลยอ่ะอาจจะต้องตกหล่นกันไปบ้างนะก็นี่ทีมชั้นนะย้ำอีกรอบนะผู้รักษาประตูคนนี้เลยคิงคานโอลิเวอร์คานนะชัดเจนอยู่แล้วผลงานนะแนวรับ4คนแบ็คขวาฟิลิปลามเลยทีแรกจะเลือกฟิลิปหัวหมากแต่รถมันติดต้องเลยไปนิดนึงเฮ้คนละคนกันคนละอย่างแบ็คซ้ายขอเป็นดาบิดอาราบาก็แล้วกันนะคนนี้ก็โดดเด่นเล่นได้ทั้งแบ็คซ้ายเซนเตอร์แบ็คกองกลางตัวรับปีกซ้ายหน้าซ้ายก็ยังเล่นได้เลยนะคู่เซนเตอร์แบ็คเจ๊ดำขอเลือกเป็นโลธามัตเทอุสก็แล้วกันเดอะซูเปอร์แมนนะตอนที่มาอยู่กับบาเยิร์นก็ไปเล่นกองหลังและจับคู่กับลูซิโอก็แล้วกันกองหลังทีมชาติบราซิลจอมกระเพกกระเพกนะแม่งเจ็บทุกเกมแต่แม่งวิ่งเร็วกว่ากองหน้าอีกมาที่กองกลาง3คนนะคนแรกบาสเตียนสพายสไนเปอร์เฮ้บาสเตียนชวายสไตเกอร์นั่นเองนะจ๊ะชวายนี่ตอนอยู่ที่บาเยิร์นนี่คือตำนานตัวจริงนะพอมาอยู่แมนยูไนเต็ดนี่กลายเป็นตำถั่วตำซั่วตำมั่วอะไรก็ไม่รู้เนาะน่าเสียดายนะโทนี่โครสไปเลยยืนคู่กันไปเลย นี่ได้ทั้งบูทั้งบุญคู่นี้นะมิดฟิลด์ตัวรุกใส่เป็นเมเมตโชก็แล้วเจ๊ดำชอบความคลาสสิกเทคนิคของเขานะกองกลางตัวรุกทีมชาติเยอรมันเชื้อสายตุรกีคนนี้นะกองหน้า3คนอาจจะไม่ถูกใจใครแต่ว่าเจ๊ดำชอบก็แล้วกันคนแรกโจวานี่เอลแบร์กองหน้าทีมชาติบราซิลนะจ๊ะก็ในยุค 90 มิเลเนียมนี่ก็ถือว่าโดดเด่นมากนะอาเยนร็อบเบนปีกหัวไข่ดาวนะแหมลูกทีเด็ดลูกท่าไม้ตายของเขาเลี้ยงทางขวาตัดเข้าซ้ายนี่รู้ทั้งรู้นะจับมันไม่เคยอยู่เลยแล้วก็หน้าเป้าก็ไม่พ้นคนนี้อยู่แล้วโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะจ๊ะทีนี้ตัวสำรองมากแล้วกันเพราะตัวมันดีเยอะขออนุญาตใส่สำรองมาหน่อยประตูเป็นมาเนลนอยเออร์นี่แหละนะเกมรับขอใส่เป็นซามูเอลคูฟูไอคนที่ทุบพื้นเกมนัดชิง 99 กับยูไนเต็ดนั่นแหละนะชาบีมาติเนสกองหลังกองกลางชาวสเปนนะโทมัสมุลเลอร์อันนี้ต้องอยู่นะฟรองริเบรี่อ่ะมาด้วยอีกคนหนึ่งกองหน้าเอาเป็นมิโลสลาฟโคลเซ่ก็แล้วกันนะจ๊ะประมาณนี้นะทีมยอดเยี่ยมของบาเยิร์นมิวนิกในสายตาเจ๊ดำนะชอบใครรักใครจัดเข้ามากันแล้วกันณัฐนันท์อมรวรศิลป์ทวิงกี้วิง F4 ชื่อจะยาวไปไหนนะฮะยาวจังนะชื่อนะ <laughs> ขอ XI นักเตะที่ยืมตัวไปแล้วเก่งหน่อยครับเจ๊ดำพอดีผมเห็นใน FIFA Online 4 เขามีคลาสใหม่ Legend of the Loan LOL โอเคจัดไปพี่ทวิงกี้วิง F4 นะผู้รักษาประตูต้องนี่เลยตีโบกุกตัวตอนที่ยืมจากเชลซีไปอยู่แอตมาดริดเนี่ยเก่งนะก่อนจะกลับมาเก่งกับเชลซีและปัจจุบันอยู่กับเรอัลมาดริดนะแนวรับเอาเป็นวิลเลียมซาลิบาแล้วกันยืมจากอาร์เซนอลไปอยู่กับมักเซยนี่ล่าสุดได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของลีกเอิงนะเป็นดาวรุ่งนะคริสเตียนโรเมโรกองหลังทีมชาติอาร์เจนตินายืมมาจากอตาลันตามาอยู่กับสเปอร์นะอีกคนเอาเป็นแมตต์ทาร์เก็ตแล้วกันแบ็กซ้ายของวิลล่าที่ย้ายมาอยู่กับนิวคาสเซิลและช่วยนิวคาสเซิลหนีตกชั้นรอดสำเร็จปีนี้นะกองกลาง 5 คนแล้วกันกองกลางมันเยอะนะคนแรกต้องมีเลยคอนเนอร์กาลาเกอร์จากเชลซีมาอยู่คริสตัลพาเลซคนนี้นี่โดดเด่นมากนะปีนี้นะฟิลิเป้คูตินโญ่แล้วกัน ยืมจากบาซ่ามาอยู่กับวิลล่าก่อนจะเซ็นถาวรเนี่ยนะเจสซี่เดอะแดนเซอร์ลูกรักลินการ์ดของเจนั่นเองนะจ๊ะบิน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 พ่องนั่นเองนะจ๊ะตอนยืมอยู่เวสต์แฮมโคตรเก่งนะเดยันคูลูเซฟสกี้ยืมมาจากยูเวนตุสมาอยู่กับสเปอร์ปีนี้ก็เล่นเข้ากับโซนมินแล้วก็แฮร์รี่เคนอย่างเยี่ยมเลยเอาไปดู 3 กองหน้ากันบ้างกันแล้วกันนะคเลียนเอ็มบัปเป้ตอนยืมจากโมนาโกที่หลีกเลี่ยง Financial Fair Play มาอยู่กับเปเชก็ชัดเจนนะโรเมลูลูกากูยืมจากเชลซีไปอยู่กับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนตอนนั้นโคตรเก่งนะอีกคนคาร์ลอสเตเวสก็แล้วกันยืมจากเวสต์แฮมมาอยู่กับแมนยูไนเต็ด2ฤดูกาลก็คว้าแชมป์อย่างยิ่งใหญ่กับยูไนเต็ดก่อนจะหักหน้าแฟนยูไนเต็ดไปอยู่กับซิตี้นั่นเองนะจ๊ะส่วนกุนซือแบบตัวยืมเอากุนซือชั่วคราวแล้วกันก็ต้องคนนี้แหละนาลูกอมโอเล่กุนนาโซชาตอนคุมยูไนเต็ดตอนเป็นกุนซือชั่วคราวเก่งเก่งนะตามนี้ก็แล้วกันนะสำหรับแฟนๆฟีฟ่าไลน์4นะจ๊ะกับ Legend of the Loan LOL นักเตะที่ย้ายแบบยืมตัวแล้วโดดเด่นโดดเด่น และนี่คือทั้งหมดของเล่าเท่าที่จำได้ EP ที่ 90 ตรงนี้นั่นเองนะจ๊ะก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์เจ๊ดำเป็นกำลังใจให้กันง่ายๆแบบนี้นะจ๊ะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยนะ YouTube เจ๊ดำ Official Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยหรือใครอยากติดตามใกล้ชิดกว่านั้นก็ IG ส่วนตัว TikTok ก็มีชื่อนี้เลยเจ๊ดำ Official Follow กันได้เลยนะอีหอยหลอดนะเอาเหมือนเดิมดูแลสุขภาพตัวเองดีๆช่วงนี้เปิดเทอมแล้วรถติดรถลายยังไงก็ใจเย็นๆค่อยๆไปกันแล้วกันเนาะแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยทั้งกายและใจนะมีอะไรก็ยิ้มเข้าไว้เดี๋ยวมันต้องดีขึ้นขอพระเจ้าอวยพรพวกแกทุกคนนะ แล้วกลับมาเจอกันเป็นประจำทุกวันพุธ 6 โมงเย็นกับคอนเทนต์แบบนี้ก็แล้วกัน แฮชแท็กเล่าเท่าที่จำได้ก็คอมเมนต์เข้ามาอย่าลืมทำให้ถูกกติกานะคอมเมนต์ติดแฮชแท็กเล่าที่จำได้แล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เจ๊ดำด้วยนะจ๊ะแล้วกลับมาเจอกันใหม่พุธหน้า 6 โมงเย็นกับเล่าเท่าที่จำได้ส่วนวันนี้ ไปเว้ย